ไปไป
ไอ้น็อตนี่
อย่าอยู่เลยแม่ ไป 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 ไม่น่ารอดแล้วแบบเนี้ย <laughs> ยังไงบ้านหลังนี้ก็ต้องตกเป็นของผมแต่เพียงผู้เดียว <laughs> แม่ ผมรู้ ผมรู้ว่าผมมันเลว ทำไงได้อะเพราะผมเป็นคนฆ่าแม่ แต่ทำไงได้ล่ะ แม่อย่ามาอาฆาตโกรธแค้นผมเลยนะ แม่ก็คิดซะว่า แม่เสียสละครั้งใหญ่เพื่อลูกเพื่อผมไง <laughs> ลาก่อนนะแม่
ฮัลโหล จีนจีนนะลูกจีนช่วยแม่ด้วยลูก
<laughs> อันนี้
อะไรเนี่ย แล้วหายไปไหนมา
ก็ไปหาวิธีมาจ่ายหนี้อะสิ
ยังไงอ่ะ
เปิดดูสิ ข้างในเนี่ย มีโฉนดที่ดินบ้านผมอยู่
เฮ้ย แล้วไปได้มาได้ไงอ่ะ
ก็ไปหยิบมาจากห้องแม่ไง
ไม่จริงอ่ะ แม่มีทางให้เอกสารสำคัญแบบนี้กับน็อตหรอก หรือว่าน็อตทำอะไรแม่อะ
ใช่ แม่ไม่ได้ให้ผมมา ผมใช้วิธีของผมอะ หยิบมาจากห้องแม่เอง
น็อตทำร้ายแม่เลยเหรอ
ก็มันไม่มีวิธีไหนนี่ ไม่งั้นแล้วก็เราสองคนอะตายแน่
มันก็ใช่ แต่มันก็ไม่ควรเป็นวิธีนี้หรือเปล่า ทำร้ายแม่มันบาปนะเว้ย
พอพอพอ ถ้าเกิดมีใครได้ยินเข้าเนี่ย เราสองคนนี่ซวยแน่
เออไม่พูดอยู่แล้วแหละพูดไปก็ซวยดิ นี่ แล้วถ้าได้เงินมาเนี่ยโอนให้ด้วยนะ
ผมถามคุณหน่อยเถอะ คุณเคยสนใจอะไรไหม นอกจากเงินนะฮะ
ก็นอกจากเงิน ก็สนใจคุณไงที่รัก
เลิกประจบประแจงผมสักที รีบไปหาวิธีขายบ้านหลังนี้ เราจะได้มีเงินไปจ่ายพวกมัน
โอเคงั้นเอไปก่อนนะ
แม่คะ ทำไมแม่ถึงอยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะคะ ทำไมแม่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยอะแม่คะ แม่
แม่ เจน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับแม่เนี่ยทำไมแม่อยู่สภาพแบบนี้
พี่น็อตใครก็ไม่รู้เข้ามาขโมยโฉนดที่ดินในห้องแม่ไปอ่ะแล้วก็ทำร้ายแม่บาดเจ็บสาหัสแบบนี้อ่ะ
ใครวะ ไอ้เลวคนไหนวะที่มันใจร้ายกล้าทำกับแม่แบบนี้เนี่ย
ฉันขอสาปแช่งให้ไอ้เลวนั่นน่ะ มันไม่เจริญ ทำอะไรก็มีแต่ชิบหาย
เอาจิต อย่าร้อง ถ้าแม่เห็นเข้าอ่ะแม่เอาดีไม่ดูกูนะ
จินไม่เข้าใจเลยอะพี่น็อต แม่เป็นคนที่จิตใจดีไม่เคยทำร้ายใครทำไมแม่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยก็ไม่รู้
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ กฎแห่งกรรมมันมีจริง ใครที่มันทำกรรมเอาไว้ มันก็ต้องได้รับกรรมนั่นแหละ
นี่มึงกล้าแช่งกูเหรอฮะ แม่ แม่อยู่กับผมก่อนแม่
แม่คะ
แม่
แม่แม่คะ
แม่ แม่อยู่กับผมก่อน เป็นไงบ้าง
ยังอะสิ ก็แม่เป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่อะแม่ยังไม่ตายซะหน่อย เราเลยไม่มีสิทธิ์ในเอกสารเนี่ย
เราต้องหาวิธีขายบ้านหลังนี้ได้นะเอ๋
จะขายยังไง ในเมื่อจะโอนจะขายอะมันก็ต้องมีชื่อมีลายเซ็นถ้าตราบใดที่แม่ยังไม่ตายอะ แล้วถ้าเราไม่ขายตอนเนี้ย พวกเรานี่แหละจะตายกันเองอะ
ผมขอคิดแป๊บหนึ่ง
จะคิดอีกนานไหม เรามีเวลาแค่สองวันนะ อ๋อ แล้วเอกก็มีให้สองวิธี วิธีแรกก็คือ ฆ่าแม่เหมือนที่น็อตทำไง ส่วนวิธีที่สอง เราแค่ไปเอาแค่ลายนิ้วมือมา แต่เอกไม่ลงมือฆ่าด้วยหรอกนะ
งั้นก็เอาวิธีที่สองนี่แหละ แม่ ผมต้องขอโทษด้วยนะแต่ผมไม่มีทางเลือกจริงอะ
โชคดีนะ ที่จินไม่อยู่ห้องอ่ะ งั้นก็รีบจัดการเถอะก่อนที่จินมันจะกลับมา
จ้ะ เฮ้ย
ทำไม มันน่าตกใจมากขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่ทำไมแม่ถึง
ทำไม ฉันถึงไม่ตายอย่างนั้นเหรอ ฉันจะตายได้ยังไงล่ะ ถ้าตอนนี้ฉันตายไปอะนะแกก็เอาบ้านหลังนี้ไปขายนะสิ
นี่แสดงว่า แม่เล่นละครตบตาผมไหมเหรอ แล้วทำไมจินทำไมจินมันทำท่าเหมือนว่าแม่ตายไปเลยอะ
ฉันก็แสดงสมจริง ฉันต้องการจะเห็นไงล่ะ ว่าแกจะรู้สึกยังไง กับสิ่งที่แกทำกับแม่ที่คลอดแกออกมา แต่สุดท้ายแล้วนะ แกก็ไม่รู้สึกเสียใจอะไรเลย
ใช่ ผมไม่รู้สึกเสียใจสักนิดเลย แล้วแม่รู้อะไรไหม ผมทำได้มากกว่าที่แม่คิดอีกนะ
น็อต นี่นี่แกจะทำอะไรเนี่ย
ตอนแรกอะ ผมแค่กะจะมาเอาลายนิ้วมือแม่ แต่ตอนนี้ไหนแม่ก็รู้แล้วอะ ผมว่าแม่อย่าอยู่เลยดีกว่า
อ๋อ เจนช่วยด้วยเจนช่วยด้วยเจนช่วยด้วย
พวกพี่จะทำอะไรอะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
แม่โอเค ไม่เป็นไรลูก
จิน กูว่ามึงไปเถอะมึงอย่ามาขวางกูเลยไป
พี่น็อต พอสักทีเถอะทำกับแม่แบบนี้ทำไมอะ
น็อต น็อตจัดการแม่เหอะเดี๋ยวจีนเอจัดการเอง
พี่เอ พี่เอหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ตายซะ เฮ้ยหยุดนะครับนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเฮ้ย
เอ้ย
ปล่อยนะคุณถูกจับข้อหาพยายามฆ่าแล้วก็ลักทรัพย์ครับ
นี่คุณตำรวจจะจับผมทำไมครับผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
เดี๋ยวที่ครับ คุณไม่เกี่ยวอะไรคุณรู้ดีอยู่แก่ใจ ว่าคุณเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยทั้งคุณแล้วก็เขาต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ไอ้ไอ้น้องเรานี่มึงกล้าจะความจับพี่ชายได้ตัวเองได้ไงวะ
คุณตำรวจคะเอาตัวไปเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดตามไปนะคะ
มันไปไปไปก่อน
ไป
มึงระวังไว้ก่อนมึงไอ้น้องชั่วไป ไป
แม่คะแม่เป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรลูก แต่แม่ไม่เข้าใจเลยอะ ว่าแม่ทำผิดตรงไหน ทำไมน็อตเขาถึงทำกับแม่แบบนี้อะลูก
แม่ไม่ต้องโทษตัวเองหรอกค่ะ แม่ไม่ได้ผิดเลยอะ ทั้งหมดเป็นเพราะสันดานพวกพี่เขาล้วนๆ
แม่ก็ต้องขอบใจหนูมากนะลูก ที่หนูมาช่วยแม่ ถ้าแม่ไม่ได้หนูเนี่ย แม่ก็ไม่รู้ว่าแม่จะรับมือกับเหตุการณ์นี้ยังไงอะ
แม่ไม่ต้องขอบคุณหนูหรอกค่ะ แม่ไม่ต้องกลัวนะคะต่อไปนี้หนูจะอยู่ข้างๆแม่เองค่ะ
ขอบใจมากนะลูก